พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากาเลนะธรรมวัสนัง หาเวลาฟังธรรมขูดเก่าสนิมให้ในจิตใจเฮาหมองเศร้าย้อนว่าเฮาบ่สลาดบ่อาจสุขอยู่ล้วนสนิมห่มห่อใจ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรนั้นเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ วันนี้กระผมชุมพรนามบุตรดีครับพี่น้องจากด้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ครับพี่น้องครับ เป็นรุ่นใหญ่ นะครับ คล่องแคล่วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับคันนี้มีอุปกรณ์อยู่สองอย่างนะครับด้านหน้าตาสร้าง นะครับแล้วก็มี หน้ากากกันกระแทก กันไล่นะครับ พร้อมครบเซ็ตนะครับ ผานหลังเป็นผานตรงรุ่นนะครับผานของมันเลยนะครับตราช้าง นะครับ ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับ ตรงรุ่นนะครับพี่น้องครับยางหลังก็ยัง บืนสู่ได้ครับพี่น้องนะครับแต่กระบอกงามนะครับพี่น้องครับ คันนี้มีร่องรอยการลุยน้ำนะครับ นี่ครับสมรรถนะของ รุ่น เอ็ม หกสิบ นะครับ สามารถลงน้ำได้นะครับพี่น้องครับ ลงน้ำได้ถามว่าหนักหนาอีหลีลงได้นะครับ ลุยน้ำได้เพราะว่าบอดี้เพิ่นกับบ่ซ้ำใหญ่คักแน่ ครับสภาพยังคงสวยงามนะครับ เป็นหน้ากากเป็นไฟตา ก็ยังคงสภาพดีอยู่ นะครับ ยางหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองเส้น ยางหลังห้าสิบนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับรถคันนี้มีมีรอยผุแน่นะครับพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่กับบ่เป็นอย่างนะครับตรงนี้เพิ่นใส่ เพิ่นว่าง ว่างผ่ายางนะครับ ว่างยาง กันลื่น แล้วก็มีรอยเหมือนรอยสึกเนี่ย บริเวณห้องโดยสาร กระจังหน้าก็ยังดีนะครับรถใช้งานได้เจ็ดพันกว่าชั่วโมงนะครับ อ่ะมิวสิก น้องมิว ขึ้นทดลองพี่น้องเบิ่งดูลูก คันนี้ครับพี่น้องครับ จดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกด้วยครับพี่น้องครับ เอกสารครบนะครับ มีเล่มทะเบียนครบนะครับจดทะเบียนปี มิว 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 เครื่องดีครับ หางบกระตุกนะครับ เปลี่ยนท้ายน้ำมันเปลี่ยนท้ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับพี่น้องคันนี้ราคาอยู่สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเอกสารครบ ปีห้าหก นะครับพี่น้อง เครื่องดีบ่ไอบ่ดันนะครับอ่ะล้างมือเลยลูก อ่าระบบเกียร์ผมแก้ไขให้อย่างดีแล้วนะครับไอ้ขาเกียร์ที่มันหลวมจักน้อยนะครับ รถรุ่นนี้เป็นขาเกียร์แบบ อ่า แบบเดิมนะครับแต่ผม เปลี่ยนบูทเปลี่ยน สลักให้ นะครับ แน่นเข้าง่ายนะครับ ระบบโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ พี่น้องครับ เอาไปดันไป ไถให้ไถหน้าครับสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น นะครับเครื่องดีบ่ไอ นะครับบ่ไอบ่ดัน ให้กับบ่หอนนะครับพี่น้องครับ ระบบเกียร์แน่นแล้วนะครับขาเกียร์แน่นเข้าง่ายแล้วนะครับเพราะว่าเปลี่ยนบูท ที่มันสึกให้แล้วนะครับ พี่น้องอยากเอาไปใส่กันติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองแปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์มองงอแงนะครับ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับระบบ ทุกทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับดีปกตินะครับ บ่ไอบ่ดัน เป็นกระจังหน้าครับ ยังคงสภาพเดิมนะครับ ใน ดินมันแห้งนะครับ สวยๆไม่ไอนะครับ ยังไวน้ำว่าดัน นี่แหละครับพี่น้องสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องโทรมาหากัน เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ศูนย์หกสองแปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ ร้านชุมพรแทรกเตอร์ครับกับผมชุมพร นามบุตรดีครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมาบอกมาจากันครับ ขอบขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ